สวัสดีครับ ผมแจ๊ค สามง่ามนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 42 แล้วนะครับผม เดี๋ยว EP นี้เราจะมาดูข้อมูลของ ปลาตะเพียนเงิน ปลาตะเพียนทองของหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรกันนะครับ ประวัติเครื่องรางของขลังปลาตะเพียนเงินตะเพียนทองนะครับ เป็นหนึ่งในวิชาทางด้านพระเวท ที่สรรสร้างโดยเกจิอาจารย์โบราณที่เห็นในคุณลักษณะของปลาตะเพียน ซึ่งเป็นปลาที่มีลักษณะสวยงามแหวกว่ายได้ผิวไหว หากินเก่ง เกจิอาจารย์จึงนำ เอารูปของปลาตะเพียนมาผูกเป็นอักขระยันต์คาถา ทางด้านเรียกโชคลาภหาเงินหาทอง เครื่องรางปลาตะเพียนเงินตะเพียนทอง ทั้งเป็นรูปปลาและเป็นยันต์ ใครมีไว้ เป็นที่หวงแหน ปลาตะเพียนเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ การให้ปลาตะเพียนเท่ากับเป็นการอวยพรให้คนในครอบครัวมีความเจริญเติบโต ฐานะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ปลาตะเพียนเป็นสิ่งสิริมงคลทำให้เงินทองไหลมาเทมา มั่งมีสีสุข ทำมาค้าขึ้น อีกทั้ง นำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าและ เป็นความหมายของการครองชีวิตร่วมกัน ปลาตะเพียนเป็นสุดยอดเครื่องรางของขลังเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์โชคลาภค้าขายเครื่องรางความรักนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องรางของหลวงพ่อขวัญเป็นปลาตะเพียนเงินตะเพียนทองนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะเป็นรูปปลาตะเพียนนะครับ จะมีสี ทอง แล้วก็สีเงินนะครับ แล้วก็การ ทำตัวแขวนนะครับเนี่ยอันนี้ท่านจะอธิษฐานจิตนะครับ แล้วก็ม้วน เป็นรูปเนี่ยครับ เป็นรูปเลขยันต์เนี่ยครับ ปลาตะเพียนของหลวงพ่อขวัญก็จะมีอยู่2พิมพ์นะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่ แล้วก็นี่จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้พิมพ์เล็กนะครับ ลักษณะปลา ก็จะเป็นรูปปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็มีเลขยันต์ตามตัวของ ตัวปลานะครับ นี่นะครับ ยันที่ตัวปลาก็เป็นตัวเดียวกับ ตัวห้อยนะครับ นะครับ เป็น ที่ตัวปลานะครับ นี่คือปลาตะเพียนทองนะครับ ส่วนปลาตะเพียนเงิน นี่ครับ ก็จะมีลักษณะยันเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเครื่องรางอีกชนิดหนึ่งที่หายากของหลวงพ่อขวัญนะครับ เหมาะสำหรับ แขวนไว้ละที่ร้านเพื่อการค้าขายนะครับ นี่นะครับ ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแจ๊ค สามง่ามด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลของ พระเครื่องหรือเครื่องรางพิมพ์อื่นๆของหลวงพ่อขวัญเดี๋ยวผมมาลงในคลิปต่อๆไปนะครับขอบพระคุณมากครับผม